เพื่อให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นหรือจะยกเลิกไปเลยไม่จะเป็นจะต้องมีก็ยิ่งดีหากท่านผู้เกี่ยวขอ้องทำได้ก็จะได้ใจชาวบ้านเพราะด่านตรวจในความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้เปรียบเสมือนขยะบนถนน ครับต่อไปขอเชิญคุณสมมุติเบนจลักษ์ครับสาท่านประธานสภาที่เคารพสมมุติเบนจลักษ์กรษกรษพรรคประชาชาติผมขอหารือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการลงพื้นที่และรวบรวมปัญหาในเรื่องของถนนหนทาง ก็ขอให้มีการก่อสร้างถนนและยกระดับชั้นทางทั้งหลวงชนบททั้งหมดสีสายด้วยกันหนก็คือปน4039แยกทล4092หมู่ที่2บ้านแลยแวะทุ่งยางแดง2ปงน3054แยกทลอ410บ้านแหลแวะทุ่งยางแดง3ปมน3011 แยกทอ409ี40 9, บ้านปรีดีอำเภอยะรังถึงอำเภอแม่ลานสายที่4ปนอ0 1 4แยกทล4อ9บ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานเรื่องที่5ขอให้มีการปรับปรุงดาดคอนกรีตคลองส่งน้ำโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาปัตตานีตำบลปา่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี และเรื่องที่สำคัญที่ต้องพูดก็คือเรื่องด่านตรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากที่มีการประกาศพรกฉุดเฉินในพื้นที่3าจังหวัดซึ่งในบางจุดไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเป็นด่านลอยบ้าง จุดอยู่หน้าสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนจนทําให้ชาวบ้านขับรถไปมาไม่สะดวกทําให้เกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตในหลายๆครั้งแต่ไร้ความรับผิดชอบผมจะยกตัวอย่างก็คือกรณีเหตุเกิดที่สุหหยปาดีมีสาวตั้งคันขับมอเตอร์ไซค์เบี่ยงด่านตรวจจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ข้อเสนอก็คือเป็นไปได้หรือไม่ด่านตรวจที่ไม่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นด่านไม้ด่านปูนหรือด่านเหล็กที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเอาออกจากท้องถนนเพื่อให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นหรือจะยกเลิกไปเลยไม่จำเป็นจะต้องมีก็ยิ่งดีหากท่านผู้เกี่ยวข้อง ทําได้ก็จะได้ใจชาวบ้านเพราะด่านตรวจในความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้เปรียบเสมือนขยะบนถนนก็ขอนําปัญหาเหล่านี้ผ่านท่านประธานตอบหน่วยงานที่่เกี่ยวข้องขอขอบคุณมากครับครับต่อไปก็เชิญคุณลำปูน